สอนศาสตร์ม.ปลายเสาร์และอาทิตย์นี้ เรียนอะไรมาดูกัน วันเสาร์8นาฬิกาวิชาคณิตศาสตร์ม.ปลาย เรื่อง Matrix ตอนที่ 3 โดยพี่กอล์ฟ9นาฬิกาวิชาฟิสิกส์ม.ปลาย เรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงตอนที่ 2 โดยพี่ฟาร์ม 10นาฬิกาวิชาภาษาอังกฤษม.ปลาย เรื่อง Noun Clause and Subjunctive Mood โดยพี่บอส วันอาทิตย์ 8นาฬิกาวิชาเคมีม.ปลาย เรื่องพันธะเคมี พันธะไอออนิก และพันธะโลหะ โดยพี่กริต 9นาฬิกาวิชาชีววิทยาม.ปลาย เรื่องชีวเคมี โดยพี่ตอง 10นาฬิกาวิชาสังคมศึกษาม.ปลาย เรื่องเงินกับคลังต่างกันไงอะโดยครูป๊อป มาทบทวนความรู้กันได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 8นาฬิกาเป็นต้นไป ทางทรูปลูกปัญญา True Vision 37 ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจสอนศาสตร์